พระวาจาประจำวันพุธที่ 12 มิถุนายน 2024 สัปดาห์ที่ 10 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่ 1 ในครั้งนั้น กษัตริย์อาคับทรงส่งคนไปเรียกชาวอิสราเอลทุกคน และประกาศกมาที่ภูเขาคาเมล เอลียาเข้ามายืนต่อหน้าประชากรทั้งหลาย พูดว่า ท่านทั้งหลายจะเหยียบเรือสองแคมอยู่อีกนานเท่าใด ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้า ก็จงติดตามพระองค์เถิด แต่ถ้าพระบาอัลเป็นพระเจ้า ก็จงตามพระบาอัลไป ข้าพเจ้าเป็นประกาศกเพียงคนเดียวขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ยังเหลืออยู่ จงนำโคเพศผู้มา2ตัว ให้เขาเลือกตัวหนึ่ง ฆ่าแล้วตัดเป็นท่อนๆ วางบนกองฟืน แต่อย่าจุดไฟ ส่วนข้าพเจ้าก็จะเตรียมโคอีกตัวหนึ่ง วางบนกองฟืน และไม่จุดไฟ ท่านทั้งหลายจงเรียกพระนามพระเจ้าของท่าน ส่วนข้าพเจ้าจะเรียกพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ใดทรงส่งไฟมา พระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้า เขานำโคมาจัดเตรียม แล้วเรียกพระนามพระบาอัล ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงวัน แต่ไม่มีเสียง ไม่มีคำตอบ เอลียาก็เยาะเย้ยพวกเขา เขาเหล่านั้นจึงร้องตะโกนเสียงดังยิ่งขึ้น แต่ไม่มีเสียง ไม่มีคำตอบ ไม่มีใครฟัง เอลียาจึงพูดกับประชากรทั้งหลายว่า จงเข้ามาใกล้ข้าพเจ้าเถิด ประชากรทุกคนเข้ามาใกล้เขา เอลียาลงมือซ่อมแซมพระแท่นบูชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งถูกรื้อลงแล้ว เอลียานำหิน12ก้อน ตามจำนวนเผ่าลูกหลานของยาโคบ ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานนามให้ว่า อิสราเอล เอลียาใช้หินเหล่านั้นสร้างพระแท่นบูชา ถวายแด่พระนามองค์พระผู้เป็นเจ้า ทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และอิสราเอล วันนี้โปรดทรงสำแดงให้เขาทั้งหลายรู้ว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในหมู่ชาวอิสราเอล และข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ทุกคนจะได้รู้ว่าข้าพเจ้าได้ทำสิ่งเหล่านี้ตามพระบัญชาของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งไฟลงมาเผาเครื่องบูชา ฟืน หิน และฝุ่นจนหมด ทำให้น้ำในร่องแห้งไปด้วย พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า จงอย่าคิดว่าเรามาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติ หรือคำสอนของบรรดาประกาศก เรามิได้มาเพื่อลบล้าง แต่มาเพื่อปรับปรุงให้สมบูรณ์ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ตราบใดที่ฟ้าและดินยังไม่สูญสิ้นไป แม้แต่ตัวอักษร หรือจุดเพียงจุดเดียว จะไม่ขาดหายไปจากธรรมบัญญัติ จนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จไป ดังนั้น ผู้ใดละเมิดธรรมบัญญัติเพียงข้อเดียว แม้เล็กน้อยที่สุด และสอนผู้อื่นให้ละเมิดด้วย จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติและสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วย จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์ ข้อคิด พระเยซูเจ้าไม่ได้เสด็จมาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติที่ได้รับการบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ ธรรมบัญญัติเผยแสดงพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับประชากรของพระองค์ แต่เนื่องจากธรรมบัญญัติเป็นภาษามนุษย์ ไม่สามารถถ่ายทอดพระประสงค์ของพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นจิตตารมณ์ที่อยู่เบื้องหลังของธรรมบัญญัติจึงเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักเป็นพิเศษ เราพบจิตตารมณ์นี้ในความรักที่เรามีต่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ พระเยซูเจ้าทรงทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์ด้วยชีวิตของพระองค์เอง ชีวิตที่เป็นแบบอย่างสูงสุดในเรื่องความรัก และพระองค์ทรงปรารถนาให้เราทำตามคำสอนและแบบอย่างของพระองค์ ไม่ใช่เพียงถือธรรมบัญญัติตามตัวอักษรเท่านั้น การปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของธรรมบัญญัติมีข้อจำกัดเสมอ แต่ข้อเรียกร้องของความรักไม่มีขอบเขต พระเยซูเจ้าทรงวางความรักของพระเจ้าไว้ต่อหน้าเรา ไม่ใช่ธรรมบัญญัติของพระเจ้า ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2024